สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ โดยวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเซลล์ไฟฟ้า สายไฟ และหลอดไฟนะคะ แต่วันนี้นะคะครูจะเพิ่มสวิตช์ไฟฟ้านะคะ เพื่อใช้ในการควบคุมกระแสไฟฟ้ามาให้ เพราะฉะนั้นเรามาดูสัญลักษณ์กันก่อนนะคะ สัญลักษณ์ หากนักเรียนจะเขียนสัญลักษณ์นะคะ เรามาดูกัน อันนี้คือสัญลักษณ์ของเซลล์ไฟฟ้านะคะ สัญลักษณ์ของสายไฟ ส่วนหลอดไฟนะคะ ในหนังสือเรียนของเราที่เราใช้เนี่ย เราจะใช้เป็นวงกลมแล้วก็มีขีดกากบาททับ ก็คือสัญลักษณ์ของหลอดไฟนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของสวิตช์ที่ใช้ในการควบคุมกระแสไฟฟ้า อย่างสวิตช์ที่เราเปิดไฟ หรือสวิตช์คัทเอาท์มาดูในลักษณะของรูปภาพกันก่อนนะคะ หากครูสับสวิตช์ลง สวิตช์อันนี้นะคะ หากครูสับลงมา ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ แล้วก็ทำให้วงจรไฟฟ้าเนี่ยครบวงจร เอามาดูสัญลักษณ์กัน อันนี้คือวงกลมสีชมพูนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของสวิตช์ในรูปแบบของวงจรปิดนะคะ ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถทำงานได้ ต่อมานะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของหลอดไฟนะคะ หลอดไฟ สัญลักษณ์ของหลอดไฟจะลักษณะนี้ตามหนังสือนะ ต่อมาก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเซลล์ไฟฟ้า ส่วนเส้นตรงที่เราเห็นกันนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของสายไฟ วันนี้นะคะเราก็รู้จักกับสัญลักษณ์สี่อย่างนี้ครบแล้วครูจะมีเพิ่มเติมให้ มีสัญลักษณ์ของมอเตอร์ ในหนังสือเรียนของเราเนี่ยนักเรียนจะต้องรู้จักสัญลักษณ์ของมอเตอร์นะคะ สัญลักษณ์ของมอเตอร์ก็จะมีตัว M อยู่ตรงกลางของวงกลมนะคะ แล้วก็มีลักษณะนี้ สัญลักษณ์ของมอเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเรื่องการเขียนแผนภาพ การเขียนวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายไปแล้วนะคะ ครูจะมา หากเรา นำสวิตช์ออกนะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ มาดูสัญลักษณ์กัน ก็จะอยู่ใน แผนภาพก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ครูจะลอง เพิ่มหลอดไฟเข้าไป สังเกตดูสัญลักษณ์นะคะ เพิ่มหลอดไฟเป็น2หลอดนะคะ สัญลักษณ์ก็จะ หลอดไฟนักเรียนสังเกตหลอดไฟสัญลักษณ์ก็จะเหมือนกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว หากนักเรียนใช้ วงกลมแล้วกากบาทก็จะต้องมีวงกลมแล้วก็กากบาท2อัน หรือหากครูจะเพิ่ม ถ่านไฟฉายไปอีก1ก้อน สังเกตดูสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถเขียน อันนี้คือถ่านไฟฉาย2ก้อน หลอด ไฟ2หลอด วันนี้ก็ขอจบการเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ